ดีจ้าพี่น้องป้องปายทั่วโลกทั่วประเทศจ้า มาจากวันนี้เข้าครัวแต่เช้าเลยนะคะทุกคน วันนี้เข้าครัวแต่เช้าทำข้าวต้มจ้าข้าวต้มอกเป็ดจ้าทุกคนเนี่ย ใช้อกเป็ดมา หน้าอกเป็ดนะจ๊ะ เป็นเนื้อเนาะแล้วก็จะมาทำข้าวต้มจ้า ทำง่ายๆเนาะก็มีข้าวต้มก็ไม่มีอะไรมากนะเอาข้าวสวยจ้ะข้าวสวยที่เราหุงแล้วต้มใส่น้ำซุปต่อไปนะ ก็ไปมีน้ำซุปมาด้วย <laughs> แล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดใส่ข้าวสวยที่เราหุงแล้วค่ะลงไป เมนูง่ายๆนะจ๊ะเช้านี้ พอเดือดแล้วเราก็จะใส่ อกเป็ดลงไปเลยจ้ะอกเป็ดสดๆเลย ให้ข้าวเดือดจัดๆก่อนนะคะแล้วก็มีต้นหอมผักชีจ้ะแล้วก็มีกระเทียมเจียวนะคะ พริกน้ำส้ม พริกป่นสำหรับไว้โรยข้าวจ้ะ <laughs> ก็จะใส่เป็ดลงไปนะจ๊ะทุกคน ให้เดือดๆก่อน ทำเมนูง่ายๆจ้ะเป็ดสดๆไปจะอกเป็ด ใส่ลงไปทีละชิ้น จ้ะ ใส่ลงไปทีละชิ้น ต้มเป็ดนะจ๊ะทุกคน อร่อยอร่อย สองที่เนาะ ให้เด็กไปโรงเรียนจ้ะทุกคนวันนี้ เด็กเปิดเทอม ได้ทำข้าวต้มแต่เช้าเลยจ้ะ ไม่ต้องคนนะจ๊ะ อกเป็ดน่ากินมากเลย เขาแล่มาให้อย่างดีเลยจ้ะทุกคน เตรียมกับข้าวให้เด็กน้อยค่ะทุกคน หน้าที่การงานของป้า แม่ครัว ทำทุกอย่าง <laughs> ไม่ใช่แต่แม่ครัว ก็จะไม่คนนะ กดเขาลงไปหน่อย เพราะว่าเป็ดนี้ไม่ได้อบมาก่อนนะคะทุกคนเป็นเป็ดสดๆเลยจ้ะ เพราะว่าน้ำซุปก็ปรุงรสแล้วเนาะใส่คนอร์ใส่รากผักชีใส่ พริกไทยอะจ้ะ เวลาจะกินก็โรยต้นหอมกระเทียมง่ายๆนะจ๊ะทุกคน เมนูง่ายๆค่ะวันนี้ เดี๋ยวพอเป็ดสุกสักพักแล้วก็จะตักใส่ชามเสิร์ฟแล้วนะคะ โอ้ลืมใช้ <laughs> ลืมใส่ตั้งฉ่ายไปด้วย ใส่ตั้งฉ่ายไปด้วยเนาะข้าวต้มมันจะอร่อย ลืมไม่ได้นะจ๊ะ นี่ ตั้งฉ่าย ใส่ไปสักหน่อย ตั้งฉ่ายนี่ไม่เค็มนะคะทุกคน บางเจ้าจะเค็มเค็มเค็มมากๆต้องระวัง แต่อันนี้จืด เอาไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยจ้ะ มื้อนี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวก็ ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยก็ได้ หรือว่าจะใส่ในชามก็ได้นะคะ เพิ่งรู้ว่าโทรศัพท์มีไฟฉายจ้ะทุกคนดูสิ <laughs> ใช้ไฟฉายโทรศัพท์ได้ด้วย ใช่ไหมเนี่ย ป้าก็จะใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลย แล้วก็ปิดไฟจ้า โทรศัพท์มีไฟด้วย ถ่ายวีดีโอตั้งนานจ้ะทุกคน เพิ่งจะรู้ว่าโทรศัพท์ใช้ไฟสายไฟส่องได้ด้วย ทนมืดอยู่ตั้งนาน นี่จ้าทุกคน เสร็จแล้วก็ปิดไฟตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ น่ากินนะจ้าทุกคน ใส่ถ้วย เสร็จแล้วนะจ๊ะ <coughs> แต่เช้ามากเลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะจ๊ะข้าวต้มเป็ดเขาบอกขอถ้วยเล็กๆ ใส่กระเทียมเจียวให้หน่อย หยอดกระเทียมเจียวจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้าข้าวต้มเป็ดอร่อยๆนะคะทุกคน ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ มีเดี๋ยวก็โรยพริกไทยจ้ะทุกคน <laughs> พริกป่นพริกไทยแล้วแต่นะคะ คนกินรสไหนก็ปรุงได้จ้ะ